สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยวันสงกรานต์นะคะ บันทึกการเดินทางของชีวิตจันป้ารอบนี้คือ พาคุณแม่วัย เจ็ดสิบสี่ ปี ไปสูดอากาศที่เขาค้อกัน ตามมาค่ะ ระหว่างการเดินทางเราแวะที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว เพื่อพักคน พักรถ เข้าห้องน้ำและทานข้าว อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวช่วงหน้าฝนเขียวชอุ่มบรรยากาศดีมากค่ะ ระหว่างการเดินทางคุณแม่ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ผ่านสะพานห้วยตองที่ดูน่าหวาดเสียว พอเชื่อมภูเขาสองลูกผ่านหุบเหวเขาลึก สวยงามยิ่งนักค่ะ หลังจากผ่านทะเลภูเขาเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ มีร้านกาแฟบรรยากาศดี ให้พวกเราได้เช็คอิน และก็ถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ ระหว่างนั้นพวกเราก็ได้นั่งพักกันชิลๆ ชื่อร้านคาเฟ่แอนด์มอร์ อย่าลืมแวะกันนะคะ ที่ร้านคาเฟ่แอนด์มอร์ นอกจากมีกาแฟอร่อย มีของที่ระลึกให้เราช้อปปิ้ง ก็ยังมีน้องไซบีเรียนฮัสกี้ให้พวกเราได้หยอกล้ออารมณ์ดีเชียวค่ะ น้องชื่อน้องมาดี หล่อและก็เชื่องมาก ถูกใจคนชอบหมากันเลยทีเดียวค่ะ คืนนี้พวกเราพักที่โรงแรมท็อฟฟี่โฮม โรงแรมในจังหวัดเพชรบูรณ์ แนะนำเลยค่ะ ว่าบรรยากาศดีและราคาไม่แพง เสียดายจานป้าพาน้องทองสีไปด้วยเข้าโรงแรมไม่ได้ เลยต้องแยกตัวไปนอนที่บ้านเพื่อน ส่วนคนอื่นๆพักที่นี่ confirm ค่ะ ว่าดีและราคาย่อมเยาค่ะ รุ่งเช้าแวะเช็คอินที่ร้านแชตตันบูกา ชมวิวสวยๆ และดื่มกาแฟกัน ยืนยันว่าวิวสวยมาก กาแฟหลักสิบแต่วิวหลักล้านนะคะ กาแฟอร่อยคุ้มค่า ถ่ายรูปสวยๆ เก็บไว้เป็นความทรงจำ คุณแม่ happy ทีเดียวค่ะ ทางไปห้องน้ำมีไกด์สาววัยใส อยากออกช่องกับจานป้าด้วย รีวิวห้องน้ำที่ต้องเดินลึกลงไป บรรยากาศสวยเจ้าของร้านปลูกต้นไม้ไว้เขียวชอุ่ม บอกให้พวกนางพูด พวกนางก็ไม่ยอมพูด บอกเขินค่ะคุณป้า ช่วงบ่ายเราแวะร้านกาแฟโมอาย วงเล็บว่ากาแฟอีกแล้ว เป็นอีกที่ที่คนมาเขาค้อต้องเช็คอินนะคะ บรรยากาศสวย กาแฟอร่อย ถ่ายรูปสวยๆกันอีกแล้วค่ะ เมื่อมาเขาค้อ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือการซื้อผักผลไม้ที่ชาวบ้านเอามาขาย รับรองว่าสดอร่อยโดยเฉพาะกะหล่ำเอาไปผัดน้ำปลากันนะคะ จารย์ป้าขอเล่าถึงเขาค้อกันหน่อยนะคะ ว่าเขาค้อเนี่ยเป็นชื่อรวมของกลุ่มภูเขาน้อยใหญ่ ที่อยู่ในอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เขาค้อมีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ซื้อผักผลไม้สดๆ ดื่มกาแฟอร่อยๆกันนะคะ ประวัติความเป็นมาของเขาค้อในปีพศสองพันห้าร้อยแปด นะคะ เกิดความขัดแย้งทางอุดมการณ์ทำให้เกิดการต่อสู้กับกลุ่มที่เรียกว่าคอมมิวนิสต์ ซึ่งใช้พื้นที่แถบจังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลก และจังหวัดเลย ต่อต้านรัฐบาล หลังจากนั้นรัฐบาลจึงให้ตั้งกองบัญชาการสู้รบที่อำเภอหล่มสัก เพื่อขัดขวางการทำงานของคอมมิวนิสต์ในแถบนี้ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีการจัดตั้งโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก ซึ่งอยู่ในบริเวณเขาค้อ และจัดตั้งเป็นอำเภอในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นำความเจริญและการพัฒนามาสู่เขาค้อจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ทำให้เขาค้อซึ่งมีภูมิประเทศที่สวยงาม ถูกขนานนามว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย เพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งผักผลไม้เรียบร้อย เรากลับบ้านได้ค่ะ ทริปนี้ดีต่อใจได้พาคุณแม่วัยชราที่ใจเกินร้อย ออกไปสูดอากาศนอกบ้าน แค่ได้พาแม่นั่งรถชมวิว ชมน้ำ ชมภูเขา รับประทานของชอบในระหว่างการเดินทาง แวะซื้อของแทบจะทุกร้านที่มีขายตามข้างทาง แค่นี้แม่ก็สุขเหลือเกิน เสมือนย้ำเตือนตัวเองไว้เสมอ หาเวลาใช้ชีวิตของตนเอง และใช้เวลาของชีวิตกับคนที่เรารัก เพราะสักวันหนึ่ง มันจะเป็นเพียงความทรงจำเท่านั้นค่ะ อี พี นี้จานป้าขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
Open eye,
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์
feel the waves cut through me.
ให้จานป้าด้วยนะคะ พบกัน ใหม่ อีพี หน้า ติดตามบันทึกการเดินทางของชีวิตจานป้ากันนะ
Hypnotized by the sounds I'm breathing in.
คะบ๊ายบายค่ะ
Hold tight, hold tight.